สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อออยพาสวบครับ มื้อนี้ได้เมนูซอยจุ๊ครับ เป็นเนื้อมาครึ่งโล นี่มากินกับครอบครัว อยู่กลางท่งครับ กลางไฮ่ พอสูบน้ำใส่นา แล้งคักบ้านเฮา แล้วได้ซื้อเนื้อมาจุกิน กินสวยนี่ละ กินง่าย บ่ได้กิน กินสวย กินเที่ยงทีเดียว เนื้อมาครึ่งโลครับ โลเนี่ย ซอยจุกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถ่ายรูป อันนี้ลาบ มีลาบ มีลาบงัว นี่ลาบเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ลาบกับซอยจุกินไปแน่แล้ว ผักกับก็หลายครับ ผักกับจังหลาย นี่ผักกับนี่ โอ้ ผักหลายอยู่ ผักเม็ก ผักเอียง ผักไอ้
แพ้ว
ผักแพ้วบ่มีไหม ผักมะระ เออ มะระขี้นก
นี่แนวพาแซ่บ
เนี่ยหลายอย่างอยู่ผักก็ได้ ผักแพ้ว ผักเอียง ผักดีปลากั้งบ่ เออ ขมๆ นี่
ปลาคอ
ดีปลาคอ เออ ดีปลาคอ ขมๆ นี่ เอ้า ผักกับก็หลายอยู่
นี่แนว
เมนู
แนว
แจ่วพาแซ่บ ลำๆ ใส่บีเพีย ขมลำๆ ครับมื้อนี้ มากินกับครอบครัว พ่อออยสวบกับพ่อมื้อนี้ พ่อออยพาสวบมื้อนี้ EP 2 ครับ EP 2 แล้ว ติดตามเด้อ ติดตามมื้อนี้
กับอาจารย์แมวน่ะ
ครับ มื้อนี้ได้อาจารย์มากินซอยครับ กล้องบ่เห็นกัน แย่งๆ เบิ่งกล้องแหน่ก็ได้ครับ อาจารย์เมืองเพิ่นมากินนำ เออ ครับผม
แม่นเฒ่าโพด บ่อยากให้
อาจารย์เมืองเพิ่นมากินนำ มื้อนี้กินบรรยากาศข้างท่งนะครับ ฝนมาตกหลายอาทิตย์แล้ว
เดือนแล้ว 2 เดือนแล้ว
เดือนแล้ว ข้าวเหลืองมาแล้ว พ่อก็เลยสูบน้ำใส่กล้าใส่นา สูบน้ำนั่นล่ะ สูบเรื่อยๆ ครับ พอได้ข้าวเขียว พอได้หว่านปุ๋ยมื้อนี้ เห็นแนวกินท่ง ข้างท่งบรรยากาศข้างท่ง ฝนมาตกฮ้อนอยู่ กินกินถึงใหญ่หน่อย เนาะ มาแล้วครับ
กิน
บ่เว้าหลายความดอกเนาะ
กิน
เอาเบิ่งก่อนนะ คำหนึ่งเนาะ ใส่พริกม่วง ว่านี่มีพริกม่วงนะครับนี่ อันแนวแก้ต่อว่าเพิ่นเด้อ ผมห่างมา 3 ปีแล้วครับ นี่แนวแก้ผม เป๊ปซี่ <laughs> แนวแก้ผมเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ โอ้ พริกม่วงนะครับ นี่ ใส่พริกม่วงจังหน่อย
กิน ทาได้เลย ใส่ มีผู้ใดสิเว้าอี
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จู้เข้าไปครับ จู้เข้าไป กินตอนใหญ่ดอก อันยำมะแหลก แข้วบ่ค่อยดีอะ <laughs> แข้วบ่ค่อยดีเด้ แอวยังดีอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> เอา เอา
แซ่บครับผมครับ
ขมลำ ขมลำ ดีปลากั้งไม่รู้ว่าขมครับ บ่ขมเลย ดีปลากั้ง
อย่าเฝ้ายิ้ม นั่งเว้าซะก่อนเว้ย
นี่ดีปลากั้งนำแต่บ่ขม เอาพออิ่มแล้วนะ
มันเข้ากล้องแม่
ช่วยหลายแล้วครับ แต่พออิ่มแล้วนะ
เอ้ย กูมึงนี่ล่ะคน
เอาแค่นี้นะครับ สบายอิ่มแล้ว เจ๊บๆ คำหนึ่ง บรรยากาศกลางท่ง กลางท่งอยู่บ้านนอกนะครับ บ้านนาโพ บ้านผมนะครับ ต้มน้ำ โอ้ ต้มแกะต้มเนี่ย ต้มก็มี
อันนี้ก็เราเยอะมาก ก็เรา เอาหลัง
มาแค่นี้นะพี่น้อง เจ๊บๆ บรรยากาศกลางท่งครับ EP 2 ครับ มาแล้ว ไปอีกแล้ว พ่อออยพาสวบ มื้อนี้สวบครับพ่อ กดไลค์ กดติดตามแล้ว กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ